อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีหน้าหนาวครับ สวัสดีหน้าหนาวครับ ลมวอยๆ สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องชมบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ห่างหายไปนานแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กำลังเฮ็ดแปลงผักปลูกผักพี่น้องเอ้ย แล้วปลูกมาเมื่อได้สองแปลงพี่น้อง เอาปลูกตุลาพี่น้อง ตุลามีพวกมัน 75 มื้อ มันสีส้มพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีผักบั่วพี่น้องเอ้ย ได้เก็บแล้วผักบั่วพี่น้องเอ้ย ข้าวเฮาก็สีเหลืองทองอร่ามสวยงาม แปลงนี้ก็เพิ่งกำลังสิงอกพี่น้องเอ้ย พวกใบกระเทียม กำลังสิเห็นใบกระเทียมโผล่ขึ้นมา แล้วก็มีผักกาดพี่น้องเอ้ย ก็ปลูกมาคือมันคือกันพี่น้อง เก็บยอดมาขยายพี่น้อง เก็บออกมาขยายไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะว่ามันนั่นสีนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย มันใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 เดือน 15 มื้อพี่น้องเอ้ย 2 เดือน 15 มื้อพี่น้อง มันนั่นนี่ ตัวปลูกก่อนก็สิได้เก็บช่วงอัน ประมาณธันวาเนี่ยแหละพี่น้อง ธันวา วันธันวาอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ธันวานี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิได้รื้อแปลง เก็บปลูกขยายไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องชมสวนเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แปลงปกคลุมด้วยฟางพี่น้อง ตามสูตรคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหมากถั่วเฮาก็เก็บไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เหลืออยู่แถวเดียวนี่แหละพี่น้อง ที่ทันได้รื้อพี่น้อง พอได้เก็บกินอยู่พี่น้อง มันยังเกิดให้กินอยู่เด้พี่น้องนะ เก็บได้ต่ำบ่ได้พี่น้อง มันเยอะนะ ถั่วแถวเนี่ย หมากถั่วก็ 5 เดือนแล้วพี่น้อง นี่เข้าเดือนนี่ เดือนพฤศจิกายน เดือนที่ 5 ปลูกตั้งแต่สิงหาพี่น้อง เดือนที่ 5 นี่พี่น้อง ถั่วเดือนที่ 5 ปกติก็ ถ้าเป็นปกติตามสวนเยอะๆ เขาก็รื้อถิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย 5 เดือน เบิดอันนั้นแล้ว เบิดรอบเบิดสุดมันแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดรอบเบิดสุดมันแล้วนะ อันนี้ก็สิเริ่มปิดฤดูกาลแล้วพี่น้อง หมากถั่วนี่ก็บ่ปลูกอีกแล้วพี่น้อง บัดนี้สิไปปลูกตอนพุ้นแหละ ส่ำเก่าพุ้นแหละพี่น้อง ช่วงฝนเล็งๆ พุ้นแหละ สิงหาพุ้นแหละพี่น้อง จั่งบ่ได้หดน้ำ เปลืองน้ำพี่น้องเอ้ย พวกหมากถั่วหมากแตงนี่ใช้น้ำอยู่ ใช้น้ำหลาย น้ำเฮาบ่หลาย เฮาก็อาศัยว่าปลูกหน้าฝนเอาพี่น้องเอ้ย มักน้ำอยู่ดอกซุมนี้ หมากถั่วหมากแตง เอาพื้นที่สูงอยู่ ได้กินน้ำสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอนะ โอ้ย เก็บยาวเลยพี่น้อง เห็นบ่ เก็บยาวเลย เก็บกินจนมากินเบื่อหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละการปลูกผสมผสานพี่น้อง มีทุกอย่างพี่น้อง มีแบบสิ่งที่เฮาแบบบ้านเฮากินนะพี่น้อง บ้านเฮากินเฮาขายได้นะพี่น้อง ขายก็ง่าย นี่แหละบรรยากาศ ข้าวทันได้แก่คักพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ยังดูแลอยู่ ดูแลก็คือไล่นกพี่น้องเอ้ย ล้มต้นนี่ ล้มพี่น้อง ข้าวมันยังเขียวอยู่นะ ตัวเด้อ ยังเขียวอยู่ ฝั่งในสีเหลืองอยู่ สุกอยู่ นกจอกหลายพี่น้องเอ้ย นกจอกหลายพี่น้อง น้อง เครือ ขึ้นเครือลามเครือเด็ดนะพี่น้อง สะออนอยู่พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องนะ มันสิได้หลายโลอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งนะ เบิ่งทรงนี่มันเนาะ สิได้หลายโลอยู่ดอก ถ้ามันเป็นหัววะพี่น้อง มารอลุ้นกันพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งอยู่ดอก สระอันนี้เก็บน้ำบ่อยู่พี่น้อง สระเฮานะ มันเป็นดินทรายปนดินเหลืองพี่น้อง เก็บน้ำบ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าฝนบ่ตกใส่ก็คือว่าแห้งเลยพี่น้อง มันสิบ่ฮอดเดือน 5 ดอกพี่น้อง เดือน 3 เดือน 4 มันก็แห้งเบิดละ คอดเบิดละพี่น้องเอ้ย กินปลาเบิดละพี่น้อง โอ้โห ถั่ว ถั่วบ่ได้ดูฝดเบิดสุดง่ายๆ ได้พี่น้อง โอ้ พอได้เก็บอยู่ได้พี่น้อง ข้าวนี่ก็ล้มพี่น้องเอ้ย ข้าวล้ม ข้าวหว่านข้าวล้มอยู่พี่น้อง บรรยากาศ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปลาก็มีปลานิลพี่น้อง เลี้ยงปลานิล ปลาในพี่น้อง จักหน่อยก็ติดพี่น้องเอ้ย บ่โดนดอก ปลูกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่พี่น้อง ตอนนี้ติด เดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวนเกษตรน้อยๆ